สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมเป็นดาวโจนส์ปกติ ออกเวลาตีสี่ วันที่สามสิบเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สำหรับดาวโจนส์นะครับก็เข้า อีกแล้วนะ เข้าต่อเนื่อง เข้าต่อเนื่องเลยสามตัวบนศูนย์ สาม ห้า สองตัวล่าง เจ็ด เจ็ด เบิ้ลอีกแล้ว ออกเบิ้ลอีกแล้ว งวดที่แล้วนี่ผมให้สองกับสามนะฟันนะไปฟันสองฟันไม่ถูกเลย ฟันสองมาสามนะสองเข้าเป็นตัวเน้นนะสามห้า เข้าแบบเน้นเน้นตรงตรง นะเข้าตรงตรงอีกแล้ว อ่ะยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับดาวโจนส์ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม อ่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีก ขอให้มาอีกเด่นวันนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์นะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า กันนะครับก็จะมี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก แล้วก็หนึ่ง หก สำหรับตัวฟันเป็นเลขศูนย์ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็หนึ่ง สี่ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะเลขสองตัวจบไปแล้วต่อไป มาดูสามตัวครับผม สามตัวนะครับก็จะมี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ตัวเดิมนะ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ ห้า เจ็ด มาลุ้นกันนะครับว่า ดาวโจนส์วันนี้วันที่สามสิบนี้จะมี ศูนย์ กับ หนึ่ง มาให้เห็นไหม ศูนย์ กับ หนึ่ง ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะตัด เก้า ทิ้งไปเลยไม่ได้จับไม่ได้จับมา เอาเด่น ศูนย์ กับ หนึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ